สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AlluvisGaming คุณกำลังอยู่กับผมอีกครั้ง ลุงเชษฐ์ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ สิบเก้า นี้นะครับ ก็สปอยกันก่อนเลยว่าเป็นกิจกรรมที่เคยมาแล้ว นั่นก็คือกิจกรรม Alchemy Star แต่สำหรับวันนี้กิจกรรมได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ นั่นก็คือเราสามารถกดรับรางวัลกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้เลย ก็มาที่ตรงนี้นะครับ กดรับรางวัลเพิ่มเติม กิจกรรม แล้วก็กิจกรรมพิเศษ นี่เลยครับ จะเป็นกิจกรรม Alchemy Star ของขวัญพิเศษนะครับ Log in หนึ่งวัน Log in วันเดียวเราก็ได้ของเลย นั่นก็คือตัว Calling Card ระดับ Legendary ของ The Alchemy Star นะครับ ก็น่ารักเลยทีเดียว ต่อขบวนกันมาเป็นปาร์ตี้เลย น่ารักมาก ก็เข้ามาแล้วนะครับ กิจกรรมเริ่มวันที่ สิบแปด คือวันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า เดือนตุลาคม ก็อย่าลืมกดเข้าไปรับกันนะครับ น่ารักมาก ก็ใส่ไปเลย ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ก็จะรีบมาแจ้งข่าวกันนะครับ ขอบคุณมากครับ